ตาเอ นี่วันนี้มาดูลูกของน้องหมา นี่คอกที่สามแล้วนะคะ คอกที่สามรอบนี้มีเก้าตัว โอ้ นี่ เหมือนมีตาสีฟ้าด้วยเลย อ้าว อืม ว้าว อันนี้ตัวผู้ อู้ ตัวใหญ่จังเลย ใช่ อันนี้ชื่อว่า มันนี่ อันนี้ตัว เนี่ยอันนี้ตัวผู้นะคะ โอ้โหตาสวยจังเลยเฮ้ยเจ้าตาสวยจังเลย อ่า โอ้ยทำไมไปขี้อยู่ใน <laughs> อยู่ใน สิ่งกินข้าว จ้าเอ ระวัง เงา อืม อืมมีเก้าตัว เก้าตัว ตัวผู้ ตัวผู้น่าจะเจ็ดตัว แล้วก็ตัวเมียอีก อีกสามตัวนะคะ น่าจะใช่ หรือ แม่ตัวผู้เนะนะ
ไปก็สเนกนี้
เกิดเก้า
ตัวผู้ก็
ตัวผู้เจ็ด ตัวเมียสอง อ๋อ ตัวผู้เจ็ด ตัวเมียสอง เออ มีเก้า
ตวงจะคิดไทยก่อนนี่แล้ว
นะก็มัน เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ
น้ำไม่แม่กินบ่
ไม่มีน้ำกินเดี๋ยวเอาน้ำให้ น่าจะหิวน้ำ โอ้เยอะแยะเลย เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ตัว ตัวผู้มีอยู่ อยู่เจ็ด ตัวเมียมีสอง เอ๊ะ หรือว่าตัวผู้มีหก ตัวเมียมีสอง ตัวเมียมีสาม หก นอนลง นอนลง ตวงนอนลงครับ นอนลงแล้วลูกหิวน้ำ หิวนม นี่นะคะนี่